สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า SAMSON C ศูนย์ หนึ่ง U Pro ไปชมกันเลยครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับเพจ Go ไปทั่วนั้น จะเป็นรายการท่องเที่ยวเชิงถ่ายรูปนะครับ จะพาไปถ่ายรูปที่ที่สวยๆ แล้วก็รีวิวอุปกรณ์ต่างๆที่ผมใช้แล้วก็ที่ผมชอบนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวเจ้าไมค์ SAMSON C ศูนย์ หนึ่ง U Pro นะครับ ซึ่งเป็นไมค์ USB Condenser Mic ที่แบบเสียบเข้าไปกับโน้ตบุ๊ก เสียบเข้าไปกับคอมพิวเตอร์แล้วก็ใช้งานได้เลย เหมาะสำหรับยูทูบเบอร์หรือคนทำ podcast นักอัดเสียงหรือนักพากย์เกมนะครับ สำหรับ Specs คร่าวๆนะครับ ผมจะเอาขึ้นมาตรงนี้แล้วก็อยู่ที่ description ข้างล่างนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมใช้ในการถ่ายทำวันนี้ก็ถ้าใครอยากรู้ก็ดูที่ description ข้างล่างนะครับ ผมใส่ไว้ทั้งหมดแล้ว เรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่า นี่ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ เริ่มแกะเลยดีกว่า ใส่บับเบิ้ลห่อมา ใบเสร็จ ไม่ต้องใช้นะครับ ทิ้งไป นี่นะครับกล่องภายนอกเจ้า C ศูนย์ หนึ่ง U Pro ตรงนี้เขาเขียนว่า Professional USB Studio Condenser Microphone ดูภายนอกกันแล้วเรามาดูภายในกันเลยดีกว่า นี่แกะตรงนี้ นี่ก็เป็น Warranty Card ไม่มีอะไร เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ มาดูเจ้าตัวไมค์กันเลยดีกว่า ค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวนะครับ Build Quality ดีมากๆ จากการสัมผัส Build Quality ดีมากๆ แล้วก็น้ำหนักเหมาะมือเลยครับ น้ำหนักกำลังดี แล้วก็ให้ขาตั้งมาด้วยนะครับ นี่เป็นขาตั้งสำหรับเราใช้ตั้งบนโต๊ะอย่างนี้ แล้วก็แบบ พับเก็บ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่แล้วก็มี ยู เอส บี ให้มาเป็นสาย ยู เอส บี แล้วก็มีหัวต่ออะแดปเตอร์ ทั้งหมดในกล่องก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีเท่านี้แหละทั้งชุด เดี๋ยวผมลอง ต่ออันนี้ ให้ดูดีกว่า ว่าพอใส่ขาตั้งเข้าไปแล้วจะหน้าตาเป็นยังไง นี้ สำหรับเจ้า Samson C ศูนย์ หนึ่ง U Pro นะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แกะกล่องออกมาก็มีเพียงเท่านี้ เราไปทดสอบเสียงกันเลยดีกว่า
เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้ เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้ บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยากคบกับเจ้าเข้าใจแน่แม่ น้ำตาตกลงโจกจากโบกมันจังสิพอพอสิขาคนจังมึง ให้ตายไปจากใจ
มาทดสอบเสียงกันเลยดีกว่านะครับ โดยคลิปแรกนั้นจะเป็นเสียงจากเจ้า Samson C ศูนย์ หนึ่ง U Pro แล้วก็เสียงที่สองจะมาจากกล้อง Sony เอ เซเว่น ทู ติดกับไมค์ Boya บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน จากนั้นจะเป็นเสียงตรงจากกล้อง Action Cam นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้ Sony เอฟ ดี อาร์ เอ็กซ์ สามพัน นะครับ โดยผมจะทดสอบโดยการอ่านบทความจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ผมไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน เดี๋ยวผมจะอ่านสักบทความหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบ หลังจากให้ Facebook โฆษณาชวนเชื่อว่า ยอดวิววิดีโอของ Facebook นั้น ปั่นให้คนดูได้มากกว่า YouTube เมื่อ Facebook สามารถให้ User โพสต์วิดีโอ และก็พยายามโชว์ยอด Reach ที่แสดงให้เห็นสูงมาก เพราะว่า Facebook พยายามจะเอาคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอขึ้นหน้า wall ของพวกเราทุกๆคน และยิ่งวิดีโอที่พวก marketer ซื้อ ad Facebook ก็ยิ่งทำให้ขึ้นเยอะ และ Facebook ก็สร้างชื่อใหม่ขึ้นมาเพื่อเลี่ยงบาลีด้วยคำว่า reach หลังจากให้ Facebook โฆษณาชวนเชื่อว่า ยอดวิววิดีโอของ Facebook นั้น ปั่นให้คนดูได้มากกว่า YouTube เมื่อ Facebook สามารถให้ User โพสต์วิดีโอ และก็พยายามโชว์ยอด Reach ที่แสดงให้เห็นสูงมาก เพราะว่า Facebook พยายามจะเอาคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอขึ้นหน้า wall ของพวกเราทุกๆคน และยิ่งวิดีโอที่พวก marketer ซื้อ ad Facebook ก็ยิ่งทำให้ขึ้นเยอะ และ Facebook ก็สร้างชื่อใหม่ขึ้นมาเพื่อเลี่ยงบาลีด้วยคำว่า reach หลังจากให้ Facebook โฆษณาชวนเชื่อว่า ยอดวิววิดีโอของ Facebook นั้น ปั่นให้คนดูได้มากกว่า YouTube เมื่อ Facebook สามารถให้ User โพสต์วิดีโอ และก็พยายามโชว์ยอด Reach ที่แสดงให้เห็นสูงมาก เพราะว่า Facebook พยายามจะเอาคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอขึ้นหน้า wall ของพวกเราทุกๆคน และยิ่งวิดีโอที่พวก marketer ซื้อ ad Facebook ก็ยิ่งทำให้ขึ้นเยอะ และ Facebook ก็สร้างชื่อใหม่ขึ้นมาเพื่อเลี่ยงบาลีด้วยคำว่า reach หลังจากให้ Facebook โฆษณาชวนเชื่อว่า หลังจากให้ Facebook โฆษณาชวนเชื่อว่า หลังจากให้ Facebook โฆษณาชวนเชื่อว่า เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้าไมค์ SAMSON C ศูนย์ หนึ่ง U Pro ตัวนี้ สำหรับผมนั้นค่อนข้างพอใจเลยทีเดียว เพราะว่ามันเพียงพอกับการใช้งานของผมแล้ว เพราะว่ามันจะมีแค่โหมด cardioid โหมดเดียว ซึ่งมันเป็นการพูดที่รับเสียงจากด้านหน้า ซึ่งผมตอนนี้ผมก็ใช้พูดแค่คนเดียว มันก็ถือว่าโอเคนะ ใช้งานได้ดี แต่ถ้าสมมุติว่าต่อไป Channel ผมมีคนแบบนั่งคุยมากกว่า สอง คนขึ้นไป เช่นนั่ง สอง คนนั่งสัมภาษณ์หรือนั่งพูดคุยเป็นกลุ่ม สาม คนขึ้นไปเนี่ย ผมอาจจะขยับขยายไปใช้ไมค์ตัวนี้แทนนะครับ เจ้าตัว Blue Yeti ที่ช่อง Super Tomo ได้รีวิวไว้นะครับ
สำหรับยูทูบเบอร์สายโชว์หน้าตาอย่างผม
เนี่ยเนี่ย ไปดูกัน
นอกจากจะทำวิดีโอที่มีภาพที่ดีแล้วเรื่องเสียงก็ยังเป็นเรื่องสำคัญเช่นกัน
แต่สำหรับตอนนี้นั้นนะครับ ผมค่อนข้างพอใจกับเจ้านี้มาก เพราะว่ามันราคาไม่แพงแล้วก็เหมาะกับการที่ใช้พูดคนเดียวในการอัดเสียงนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ข้างล่างนี้ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกัน กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ